ฮะ
อืม หัวหน้าลี
เออจริง
กินอาหารสิ
อืม
ข้ารู้ว่าเธอคิดจับกุยเจี้ยนโฉให้ได้แต่ต้องกินต้องนอนบ้างมากินก่อนจะได้มีแรงอ่ะแล้วเข้า
วางใจเถอะพวกเราคอยช่วยอยู่ต้องได้ร่องรอยแน่เลย
เอ
อืม
อนี่เจียเสี่ยเสี่ยวเยี่ย เรื่องของกุยเจียนโฉ ข้าได้สืบมาแล้วนะ เขามีศิษย์พี่รู้ใจคนหนึ่งชื่อหุนอูคุย เจ้าเคยได้ยินฉายาเขาไหม
พวกเขาสองคนเป็นคู่หูกันมาตั้งนานแล้วนะ แต่ว่าเมื่อปีก่อนน่ะอยู่ๆก็หายไปอะ
เอ๊ะจริงสิหรือว่าเขา มีความขัดแย้งกับขุนอูคุย
เรียนหัวหน้าลีเมื่อกี้มีคนส่งจดหมายด่วนมาให้ผู้ชายซื้อครับ
ฮะ
นี่ครับ
ถ้าแม่ไม่สบายเหรอ
ข้าคงต้องกลับไปก่อน
ถ้างั้นข้ากลับไปด้วยนะ แต่ว่า แล้วมือปราบลีจะทำยังไงดีล่ะ ข้าไม่อยากจะให้ท่านแม่ต้องกังวลใจอะ ช่างเถอะนะ
เจ้าสองคนอย่าได้เป็นห่วงเลยนะ แม่ของท่านสำคัญกว่า ข้าว่าพวกท่านรีบกลับไปหานางเถอะ
เอาอย่างนี้ ข้ากลับไปคนเดียว เย่เอ๋ออยู่ช่วยงานหัวหน้าหลี่เสร็จธุระข้าจะรีบกลับมา
อ๋อได้เลย มีเสี่ยวเยี่ยช่วย เชื่อว่างานของข้าคงจะง่ายขึ้นเยอะเลย
เอาละกลับไปเถอะ ทำไมอ่ะ
เราสองคนไม่เคยแยกกันเลยอยู่ๆถ้าจะต้องเดินทางคนเดียวแบบเนี้ย ข้าไม่วางใจอ่ะ
เอาละพอข้ากลับไปถึงบ้าน หากรู้ว่าท่านแม่ไม่เป็นอะไรแล้วข้าจะรีบกลับมา
ให้ข้าไปกับท่านดีกว่านะ
เอ้ยไม่ต้องรอก ข้าแค่กลับไปที่บ้านไม่ได้ไปไหนสักหน่อย หากหัวหน้าหลิวรู้คงไม่ดีแน่เดี๋ยวจะเป็นการผิดคำพูดอ่ะ หืม
อ๋อ แขวนเจ้าแม่กวนอิมไว้นะ
แต่ข้ามอบให้เจ้าแล้วนะ
เจ้าแม่กวนอิมจะคุ้มครองให้ท่านปลอดภัยเชื่อข้าเถอะ
อืม เข้าไปนะ เอาละเอาละ รักษาตัวด้วย
ระวังตัวด้วยนะ
เดินทางปลอดภัยนะครับ
เข้าไปแล้ว อ๋อได้
โชคดีนะครับ
อืม
ดูแลสุขภาพด้วย
แม่รอง ท่านไม่ได้กินอะไรมาหลายวันแล้วนี่คือรังนกตุ๋นอย่างดีท่านกินหน่อยเถอะนะ
ข้าไม่หิวเอาวางไว้เถอะ
ค่ะ แม่รองไม่มีอะไรแล้วข้าขอตัวก่อน
ยีอี้ ได้ยินว่าเจ้าปักผ้าเก่ง ข้ามีผ้าอยู่ผืนหนึ่งอยากให้เจ้าปักให้
ข้า
ข้าจะออกไปข้างนอกเดี๋ยวข้ากลับมา
ค่ะ ฝีมือของแม่รองไม่เลวเลยจริงๆนางคงไม่คิดทดสอบฝีมือข้าหรอกนะ แต่ว่าทำไมถึงมีแค่ครึ่งเดียวล่ะ ลิงเกาะบนกิ่งท้อ หมายความว่ายังไงอะ
พวกเราไปบ้านสกุลกัว หวังว่าคงจะ ได้พบเบาะแสการตายของท่านกัวนะ
ข้าก็หวังแบบนั้น
เรียนหัวหน้าหลีมีข่าวของกุ้ยเจียนโฉวแล้วล่ะครับ
จริงเหรอได้ความว่าไงบ้าง
ขอกระซิบ ครับ
งั้น
อ๋อท่านรีบไปเถอะข้าจะไปบ้านสกุลกัวเอง
เอาได้ข้าขอตัวก่อน
ครับ ไปครับ
ท่านพี่
อีอี้ เจ้าหายไปไหนมาทั้งวัน ข้าตามหาเจ้าไปทั่วเลยนะ
อ๋อ ข้าช่วยมารองปักผ้าอยู่ในห้องของนางเนี่ย
อ๋อเจ้าอยู่กับแม่รองเหรอ แสดงว่านางชอบเจ้าแน่เลย
เออ ไม่หรอก ข้าช่วยปักผ้าให้นางแต่นางไม่อยู่
เจ้าคงจะเหนื่อยแล้วไปเถอะไปพักก่อนนะ
ดีค่ะ โอ๊ย
ฮะนี่ มือเจ้าเป็นอะไรฮะ
ไม่มีอะไรอ่ะเป็นเพราะว่ามือข้าไม่นิ่ง และข้าก็ปักผ้าไม่ค่อยเป็นก็เลยโดนเข็มทิ่ม
ให้ เจ้านี่โง่จริงๆ ถ้าไม่ลองรู้เข้า นางต้องไปชอบเจ้าแน่เลย มาตามข้ามาข้าช่วยทายาให้นะ
ค่ะ
ยีอี้
อ๋อ แม่รอง
แม่รอง
เจ้าเจ็บมืองั้นเหรอ
ค่ะ
ข้าไม่รู้ว่าเจ้าปักผ้าไม่เป็นขอข้าดูหน่อยเจ็บมากไหม
แค่เรื่องเล็กน้อยไม่เป็นไรมากแล้วค่ะ
เจ้าบอกว่าไม่เป็นไรแต่เลือดไหลใหญ่แล้วอะ เลี่ยงเอ๋อ เพราะข้าไม่ดีเองทำให้หยีอี้บาดเจ็บ ต้องขอโทษด้วย
อย่าพูดแบบนี้สิครับ ท่านน่ะเป็นห่วงหยีอี้ข้าก็ดีใจมากแล้ว
อ๋อ งั้นเจ้าไปเถอะ
แม่รอง ตอนท่านพ่อไปถึงสะพาน ข้าได้ยินท่านพูดว่า อย่าได้เข้ามา หมายความว่ายังไง
เจ้าได้ยินด้วยเหรอ เจ้าไม่เข้าใจความหมายจริงๆเหรอ ในตอนนั้นข้าอยู่ข้างล่างบันได หรือว่า เจ้าสงสัยข้า
แม่รอง ท่านกับท่านพ่อรักกัน ข้าจะสงสัยได้ยังไงล่ะ ข้าแค่ถามไปอย่างนั้นเอง
จริงเหรอ กัวเลี่ยง เจ้าจำไม่ได้จริงๆอะเหรอ
ผี ผี
เกิดอะไรขึ้นน่ะ
ข้าก็ไม่รู้
ไม่เป็นไรมากหรอก รีบตามหมอเร็วเข้า
มีใครอยู่ไหม
อ๋อ